อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Summoners War นะครับ Chronicle นะครับ วันนี้เพื่อนๆงง เฮ้ย วันนี้หมีมันดีดหรือเปล่าวะลงเยอะเหลือเกิน คือหมีต้องรีบทำไกด์ทุกอย่างให้หมดครับ เพราะว่าเป็นงานจ้างด้วยนะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเดี๋ยว มันจะมีเกมเปิดใหม่อีกหลายเกมเลยครับ ช่วงสิ้นเดือนนี้กับต้นเดือนหน้านะ เดี๋ยวหมีต้องรีบทำไกด์ให้ให้ให้เสร็จนะครับ ไม่งั้นนะ เดี๋ยวพอเกมใหม่มามันก็ดินพอกหางหมูถูกไหมตาย ก็อันนี้มาอันนี้ไกด์นี้ที่จะทำก็คือเป็นการอัพระบบเลเวลบัญชีครับ คือส่วนใหญ่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าการอัพเลเวลบัญชีให้ไวก็คือการอัพเลเวล monster ถูกไหมแต่คราวนี้หมีจะมาแบบเจาะลึกให้ดูเลยว่า เจาะลึกอะไร เจาะลึกให้ดูว่าจริง ๆ แล้วบางคนไม่รู้ครับว่าการอัพห้าดาวสี่ดาวสามดาวเนี่ยหนึ่งเลเวลเนี่ยห้าดาวได้เยอะมากกว่าเยอะนะ บางคนก็ไปอัพตัวสามดาวสี่ดาวหมดเลย บางคนไม่ได้อัพตัวห้าดาวก็มีนะ เพราะเขาคิดว่าไม่ได้ใช้ไงแต่จริงๆการอัพเลเวลตัวห้าดาวได้ขึ้นเยอะสุดอ่ะเดี๋ยวดูที่ เอ็กซ์ พี หมีมาศูนย์ใช่ปะแล้วเดี๋ยวจะบอกด้วยว่าควรอัพ skill อะไรเดี๋ยวจะบอกพลังต่อสู้เยอะๆนะครับ อ่าหมีขอเริ่มตัวห้าดาวก่อนเลยแล้วกันอ่ะคือกัปตันโจรสลัดเองหมีได้ซ้ำหลายตัวมากไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันอ่ะพอหมีกด skill ขวดเล็กเนี่ยมันจะขึ้นสองเลเวลถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเอ้ยตะตะกี้คือค่าบัญชีหมีศูนย์เลยนะอ่ะปึ้งตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับสองเลเวลนะไม่จำเป็นต้องห้าสิบมาถึงปลดนะมันมันขึ้นตั้งแต่เลเวลหนึ่งอยู่แล้ว เห็นไหมครับอัพเลเวลขึ้นคือสองเวลตะเกียจากหนึ่งเป็นสามเพราะเท่ากับว่าเลเวลของตัวห้าดาวเนี่ยหนึ่งเลเวลอ่ะเดี๋ยวหมีจดด้วยนะหนึ่งเลเวลเท่ากับหนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี ครับอ่า ต่อไปนะ อันนี้มันขึ้นสองเวลก็เลยขึ้นสองร้อยถูกไหมแต่ว่าอันนี้หมีจะคิดอัตราส่วนหนึ่งเลเวลก็คือขึ้นหนึ่งร้อย <coughs> ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวหมีจะไป test ตัวสี่ดาวกับสามดาวต่อให้เพื่อนๆเห็นนะครับอ่ะต่อไปนี่คือพลังบัญชีของหมีตอนนี้สองร้อย เอ็กซ์ พี ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวต่อไปคือตัวสี่ดาว ตัวสี่ดาวเอาเป็นใครดีเอาเลเวลหนึ่งนะมันจะได้ขึ้นแบบเสถียรเสถียรหน่อยอ่ะเอานักดาบเปลวเพลิงไฟเลยก็ได้นะเราไปเลจอสุดเท่จากสองร้อยขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับว่าตอนนี้ขึ้นสองเลเวลเท่ากับตัวห้าดาวเลยนะอันนี้หมีจะ test ให้ดูนะครับมันจะจะเลยนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจโอ้เห็นไหมตัวสี่ดาวเนี่ยหนึ่งเลเวลขึ้นแค่ห้าสิบหนึ่งเลเวลขึ้นห้าสิบอ่ะเดี๋ยวจะจดไว้เดี๋ยวจะแปะให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันขึ้นสองเวลสองเวลมันขึ้นแค่หนึ่งร้อยถูกไหมจากตะกี้สองร้อยเป็นหนึ่งร้อยก็คือขึ้นแค่ห้าสิบอันนี้ให้เพื่อนๆชัดเจนเลยนะอ่ะตอนนี้ค่า เอ็กซ์ พี มีสามร้อยนะอ่ะเดี๋ยวหมีจะไป test ตัวสามดาวให้ดู ตัวสามดาวขึ้น เอ็กซ์ พี เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับสามดาวเอาใครดีสามดาวสามดาวไม่เจอสามดาวเลยวะเฮ้ย อ้าวนี่ก็ได้ครับแฟรี่ลมอัพ skill กันเลยดีกว่าตะกี้ XP บัญชีหมีสามร้อยนะ ฮึบป้าบโอ้โห XP ขึ้นไปเท่าไหร่นะตะกี้สามร้อย เห็นไหมขึ้นแค่สี่สิบขึ้นสองเลเวลเท่ากับว่าหนึ่งเลเวลของสามดาวขึ้นแค่ยี่สิบเองอ่ะอันนี้หมีให้เพื่อนๆดูโป๊เชะแล้วนะถูกปะ หนึ่งเลเวล สามดาวขึ้นแค่ยี่สิบเองนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือความแตกต่างครับ อ่ะคราวนี้กลับมาที่คำถามเลยดีกว่าว่า EXP อยากขึ้นไวอัพอะไรแน่นอนครับลงห้าดาวไปเลยนะ ลงห้าดาวไปเลยถ้าเกิดเออเพื่อนๆจัด แต่ตัวสี่ดาวเนี่ยเพื่อนๆก็ควรอัพแมวลมให้เต็มก่อนเพราะว่าแมวลมมันเป็นตัวตัวแบกได้เลยแล้วก็ตัวสามดาวก็พิกซี่ลมเอ่อฮาร์ปี้มืดก็ได้เอาเอาไว้ใช้ debuff แล้วทำให้โดนโจมตีแรง หรือตัวไหนที่เพื่อนๆปั่นเสร็จแล้วเนี่ยอ่ะตัวที่เพื่อนๆควรอัพตอนนี้เลยคือราชินีทะเลทราย อ่ะเดี๋ยวหมีจะดูเลเวลบัญชีวันนี้อัพมาจัดเต็มเลยนะ <coughs> ตอนนี้ XP อยู่ที่สามร้อยสี่สิบนะครับเดี๋ยวหมีจะจดไว้ก่อนนะ เลเวลละหนึ่งร้อยนะเลเวลละหนึ่งร้อยนะอ่าเดี๋ยวเอาสักสิบเลเวลแล้วกันนะ จะได้แบบเออเข้าใจง่ายเลย สิบเลเวลมันก็ต้องขึ้น หนึ่งพัน เพราะว่าเลเวลละหนึ่งร้อยถูกไหม อ่ะเอ้ยอันนี้มันต้องขึ้นเก้าเลเวลครับเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่ามันมันไม่ได้นับเลเวลหนึ่งเพราะว่าเลเวลหนึ่งมันคือตัว มันคือตัวนางถูกไหมอ่ะอ่ะลองอัพเก้าเลเวลดู อ่าเห็นไหมครับตะกี้คือสามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบบวกเก้าร้อยคือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ อันนี้ชัดเจนแล้วนะสรุปสรุปทั้งหมดทั้งมวลก็คือตัวห้าดาวขึ้น หนึ่งเลเวลคือหนึ่งร้อย XP ตัวสี่ดาวขึ้นห้าสิบ XP แล้วก็ตัวสามดาวขึ้นยี่สิบ XP คราวนี้มีมีตอบโจทย์แล้วนะเพราะนั้นเกิดเพื่อนๆอยาก level up แบบไวที่สุดก็คือให้เพื่อนๆจับอัพตัวห้าดาวให้หมดเลยครับเพราะว่าตัวห้าดาว XP มันได้เยอะนะ อันนี้เป็นการตอบโจทย์ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วนะว่าตัวสามดาวตัวสี่ดาวตัวห้าดาว XP ต่างไหมต่างแน่นอนครับแล้วตัวที่เราควรจะทำตอนนี้ก็คือราชินีทะเลทรายจีนฟ้านั่นเองโอ้มีอัด max ไปเลยดีไหม max ไปเลยเออฮือดูซิว่า XP ขึ้นเท่าไหร่เห็นไหมอัพเลยครับ แค่นี้ถ้าเกิดเราจับอัพเอ่อตัวห้าดาวเลเวลหก ห้าสิบ เจ็ดสิบทุกตัวแต่มีขอแนะนำเอาแค่ห้าสิบก่อนก็ได้เพราะว่าเออปลดมันก็ต้องใช้ปลดหกดาวเจ็ดเออปลดห้าดาวเอ้ยปลดหกดาวถูกไหม เอ้ยตัวห้าดาวมันได้หกสิบเลยดีกว่าเราไปปลดอีกรอบนึงเนาะ ก็อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆเลยก็ควรจะอัพเลเวลเนี่ย ตัวห้าดาวเนี่ยให้ห้าสิบ หกสิบเฉลี่ยให้หมดเลยครับเพราะว่าเลเวลเราจะขึ้นเยอะถูกไหม อ่ะต่อไปคำถามเด็ดเลยนะว่าเราควรจะอัพอะไรอันนี้หมีขอแนะนำเลยนะสำหรับเพื่อนๆไม่รู้บางคนไปอัพสายซ้ายบนกับขวาบนมันคือสายของ summoner คือตัวหลักเราอันนี้ไม่ควรอัพเพราะมันได้ค่าพลังต่อสู้น้อยให้เพื่อนๆไปอัพโจมตีซ้ายล่างให้ max ก่อนแต่ละจุดเนี่ยอัพเนี่ย attack ขึ้นมาเอ้ยเออพลังต่อสู้ขึ้นประมาณพันสองพัน ไอไอที่มันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะขึ้น สองพัน แต่ถ้าเป็นหน่วยนี่หลักพันกว่ามั้ง โอ้ยนี่หมีไม่มีเป็นเปอร์เซ็นต์เลยว่ะ ถ้าเราเอา เอ็ก เอา defense ก็ได้ครับ เนี่ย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 ตะเกียบหมีเพิ่งอัพไปตะเกียบขึ้นมา สองพันสองร้อย อ่าเอาเอาลองเป็นหน่วยดิ เห็นป่ะเป็นหน่วยก็ขึ้นเจ็ดร้อยแต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้น สองพัน เพื่อนๆอย่าลืมนะคำว่า monster หมายถึงว่านับรวมตอนที่เราลงสนามสามตัวถูกไหมส่วน summoner เนี่ยมันก็นับแค่ตัวของตัวหลักเราแค่ตัวเดียวไงเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลคือถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มเลเวลเยอะก็เลยต้องไปที่ซ้ายล่างกับขวาล่างก่อนประมาณนี้ครับเพราะว่ามันได้สามตัว แค่นั้นแหละ อ่ะส่วนวิธีปั๊ม เอ็ก พี นะครับเออสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่า เอออยากจะอัพเร็วๆนะจริงๆอ่ะการที่เพื่อนๆปั๊มเลเวลแบบเนี้ยมันช่วยทำให้เพื่อนๆอ่ะอัพพลังต่อสู้ขึ้นไวมากเพราะว่าจุดหนึ่งขึ้นเจ็ดร้อยพันหนึ่งขึ้น สองพันสองร้อยเนี่ยสิบจุดสองพันก็แม่งก็ สองหมื่นแล้วถูกปะสามารถทำอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเนี่ยซีพลังต่อสู้กลายเป็น สามแสนสาม สามแสนห้า ได้ภายในพริบตาเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมีดูก่อนนะตะกี้ตัวห้าดาวยังไม่เจ็ดสิบใช่ไหม หมดแล้วด้วยไงไม่เหลือแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โหโปรลงโปรลิงก็หมดแล้วด้วยนะครับก็คือ เอ พี หมีหมดแล้วถังแตกเลย อ้าวต่อไปวิธีฟาร์มนะที่สำหรับเพื่อนๆไม่รู้นะก็วิธีการฝึกเลยครับก็ให้เพื่อนๆฟาร์มห้องที่ไกลสิบห้ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็เพราะว่าเรามัน drop หินไฟด้วยหินไฟใช้ในการอัปเกรดตัวเรายังไงเพื่อนๆต้องมาฟาร์มนะเพราะว่า ไม่งั้นมันไม่พอเว้ยพูดจริงๆมันไม่พอเนี่ย เนี่ยขั้นสองขั้นแรกอ่ะปลดหกสิบเนี่ยมันใช้อย่างละห้าขั้นสองก็ห้าเอออย่างละสิบขั้นสามเท่าไหร่วะยี่สิบโอ้โหมีบอกเลยไอ้สีเขียวสีม่วงเนี่ยเราหาพอแน่นอนแต่ปัญหาคือสีแดงแน่นอนมันต้องไปคือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ไปฟาร์มห้องสไลด์เนี่ยหมีว่าดูไม่มีทางพอเลยอะยากมากนะ แล้วเพราะว่าการที่เราฟาร์มห้องสไลด์เนี่ยมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะครับมันได้ เอ็ก พี เยอะไงถูกไหมเนี่ยฟาร์มห้องสิบห้าก็ได้ขวดใหญ่สามขวดเล็กยี่สิบหกเห็นป่ะก็ทำให้อะไรอะไรครับ ทำให้เราสามารถที่จะอัพเลเวลตัวห้าดาวพลังต่อสู้มันก็มันก็บวก เอ็ก พี ค่าบัญชีเราเยอะถูกไหมพอบวกค่าบัญชีเราเยอะเนี่ยมันก็บวกพลังต่อสู้เยอะเราก็สบายเลยถูกไหมฮะประมาณนี้นะ อ่ะอันนี้หมีพยายามพูดให้เคลียร์ที่สุดแล้วนะมันจะบวกพลังต่อสู้ให้เพื่อนๆเยอะมากเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามที่หมีบอกนะ สำหรับบางคนที่เอ่อพลาดไปรีแล้วเอ้ยเอ้ยได้ธาตุน้ำป่ะห้าดาวด้วยเดี๋ยวหมีขออัพอีกครับตัวน้ำห้าดาวอ้าวก็ตัวนี้แหละ ปึ้งจะสิบเอายังไม่ถึงไม่อะไรครับงั้นเดี๋ยวหมีไปอัพห้าดาวคีเมล่าน้ำไอ้คีเมล่าน้ำอัดไปแล้วอะ มีมีห้าดาวตัวไหนกว่าไอ้นี่ไฟมันใส่ไม่ได้ ห้าดาวกูมีแค่นี้เองเหรอเนี่ยทำไมอนาถจังชีวิตคนมันเกลือนะ ส่วนใหญ่เป็นห้าดาวเป็นธาตุอื่นนะ คิเมล่าจังก็อัพไปแล้ว ไม่ <gasps> คุ้มครับ เราไปหาตัวห้าดาวอัดธาตุน้ำดีกว่านะ สี่ดาวมันได้เลเวลแค่ห้าสิบเองอะคืออย่างที่หมีบอกให้เพื่อนๆโฟกัสตัวมาห้าดาวก่อนครับ ยังไงยังไงมันขึ้นเยอะนะ พอพอเพราะว่า exp ค่าบัญชีเราขึ้นเยอะ สิ่งเกิดขึ้นก็คือเราก็อัพเลเวลบัญชีเร็วถูกไหม อ่ะต่อไปวิธีสุดท้ายนะสำหรับผู้สายเปย์แต่หมีคงไม่เปย์นะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆอ่านี่อัพเลเวลมาอีกแล้วก็จะได้ของรางวัลแต่ของรางวัลพวกนี้มันไม่ได้ไม่อะไรมากหรอกครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคิเมล่า คุณใช้อ๋ออิโมจิคิเมล่าโอ้น่ารักดี ห้าดาวเลยว่าห้าสิบคุ้มไหมเนี่ยว่าจะถึง อ่ะต่อไปสำหรับวิธีคนเปย์นะวิธีคนเปย์นะเพื่อนๆสังเกตทุกครั้งที่เวลาเพื่อนๆซื้ออ่าแพ็กเกจอะไรก็แล้วแต่บ้างมันจะมีตาประจำตัวให้ ซึ่งไอ้พวกนี้สามารถไปกดอัพเลเวลได้เลยครับแบบแบบด้านๆเลยอ่ะ ก็เอาง่ายๆนะคนที่เปย์เยอะเนี่ยก็สามารถไปเลเวลหกสิบได้ทันทีเลยครับ ส่วนคนเปย์น้อยก็ทำตามวิธีหมีก็ค่อยๆอัพตัวละครเลเวลเน้นห้าดาวก่อนลงมาสี่ดาวแล้วก็สามดาวนะครับแต่เพื่อนๆควรจะเน้นตัวที่เพื่อนๆใช้งานก่อนนะถูกไหม อ่าเอาอย่างเดี๋ยวนะตัวคูณสองเห็นไหมคูณสองไปมันก็จะได้เพชรถูสองหมื่นเลยเห็นไหมสองหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งเลเวลหนึ่งมันก็ใช้อัพอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ อันนี้สำหรับคนเปย์นะมันสามารถเปย์ได้แบบทุกแพ็กเกจมันมันจะได้ตาตรงนี้หมดเห็นไหมเพื่อนๆก็เอามาใส่ เห็นบ้านเลเวลหนึ่งก็ใช้ประมาณ หกพันหกร้อย เห็นไหมก็อัพเลยอัพเลยประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็นทักษะอาชีพก็ได้อะไรแบบนี้ไอ้พวกนี้มันก็ได้ exp เหมือนกันแต่ว่าหมีมองว่าไอ อัพเลเวลเนี่ยเอ่อของตัว monster เราอ่ะห้าดาวเลเวลมันไวมาก เนี่ยเห็นป่ะมันจะมีบอกเออ arena ฮอแฟกพาหน้าเอฟเฟกบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ควรทำให้หมดนะครับอะไรที่ทำได้ก็ทำประมาณนี้นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้ผู้เล่นเล่นเกมเออ Summoners War Chronicles อย่างมีความสุขนะครับและอยากให้หมีจะทำอะไรไกด์เกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับงั้นขอบคุณสำหรับ top donate คุณคูเปอร์ สองหมื่น บาท คุณซาคิหกพัน บาท คุณโดสองพัน บาท คุณเอคานาเวนสองพัน บาท คุณพลอย หนึ่งพัน บาท เอเคซ่าหนึ่งพัน บาท คุณพิงค์โรเบโอห้าร้อยบาทนะครับและอยากให้หมีจัดทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกได้นะครับยินดีจะทำให้ได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับผม